สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ครับก็จัดเต็มให้กับแฟนแมนยูนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับคงจะเป็นเรื่องราวนะครับเบื้องหลัง ทำไมผมถึงพูดเรื่องเบื้องหลังล่ะ เป็นเบื้องหลังดีลของซานโชนะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ คือมันมีหนึ่งในคณะกรรมการบริหารของ Manchester United นะครับที่คัดค้านการเซ็นสัญญากับโจเดนซานโชครับ ประเด็นนี้เป็นประเด็นข่าวใหญ่นะครับที่สร้างความไม่พอใจให้กับแฟน Manchester United ในอังกฤษบางส่วน มีแฟน YouTube ถามผมด้วย วันนี้ผมได้คำตอบแล้วครับ แล้วก็มีเรื่องราวของตระกูลเกลเซอร์ทั้งหมดนะครับว่า เขาคือใครอะตระกูลเกลเซอร์เนี่ย ทำไมถึงมีผลต่อดีลทุกดีลของ Manchester United มากๆทั้งที่แมนยูมีเงินแต่ไม่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้เลยนะครับ วันนี้ประเด็นใหญ่มาก รวมถึงเรื่องราวของการเสริมทัพ แมนซิตี้เนี่ยผมเชื่อว่าได้คูลิบารีแน่เพราะ Manchester United ไม่ขยับ แต่มีอยู่ดีลนึงนะครับที่เหมาะกับแมนยูมากเลยนะครับเดี๋ยวรอดูในรายละเอียดของข่าวกันนะครับ โซชา บ่นละวันนี้ ควรจะได้ซานโชตั้งนานแล้วแต่ทำไมไม่ได้ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงประมาณ 4 ทุ่มตรงนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยประเด็นใหญ่ ประเด็นใหญ่ในวันนี้เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์มากครับสำหรับสื่อในอังกฤษโดยเฉพาะแฟน Manchester United นะครับ เรื่องราวของเจ้าของทีมแมนยูครับก็คือตระกูลเกลเซอร์ ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยมีที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับว่า แฟน Manchester United เนี่ยถกเถียงกันมากครับว่า นี่มันนานแล้วนะ ที่ Manchester United เองเนี่ย ไม่ได้แชมป์ลีกใหญ่มานะครับไม่ได้แชมป์ นานมากจริงๆจนเกิดคำว่าประท้วงขึ้นมา ประท้วงในแฟนบอล Manchester United บางส่วนในท้องถิ่นนะครับ ทีนี้เนี่ยผมขอขึ้นต้นด้วยว่า ตระกูลเกลเซอร์เนี่ย คือใครนะครับ มัลคอมเกลเซอร์นะครับนักธุรกิจนะครับที่ซื้อ Manchester United ในเวลานั้นเนี่ย เขาลงทุนนะ ข้ามฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกมาเพื่อซื้อแมนยู ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยมัลคอมเกลเซอร์เนี่ยซื้อแมนยูนะครับในราคา790ล้านปอนด์ครับ ในปี 2546 ถึงปี 2548 ช่วงเวลาในการเจรจา เขามีมูลมีเงินนะครับอยู่ประมาณ 3,000 ล้านปอนด์นะครับ 3,000 ล้านปอนด์ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ แต่หลังจากนั้นนะครับ เขาเสียชีวิตลงในปี 57นะครับที่มาที่ไปนะ ตัวของมาคอมเกเซอร์เนี่ยเสียชีวิตในปี 57 แต่มูลค่าทรัพย์สินที่มีอยู่ประมาณ 3,000 ล้าน นะครับ 3,000 ล้านนะครับ ทีนี้เนี่ยตระกูลเกลเซอร์ก็บริหารธุรกิจมาจนถึง หลายๆคนไล่มานะครับผมเอาบุคคลสำคัญเนาะ อาวารี ลูกชายคนโตของมาลคอมอ่ะนะครับ อายุ 58 ปีละตอนนี้นะครับกับลินดาเกรเซอร์ประธานร่วมนะครับ ก็แล้วก็อีกคนนึงคือโจเอลเกรเซอร์ นี่ครับ3คนนี้แหละคือคนที่บริหารกันนะครับแล้วก็เอาตั้งคนอื่นๆมาไม่ว่าจะเป็น ซาพาต้าคอร์ปอเรชั่นนะครับตั้งใคร หลายๆคนเลยอะบริหารซึ่งเป็นคนสนิทของตัวเองทั้งนั้นนะครับนี่คือที่มาที่ไปของ3คน ทีนี้ผมมาโฟกัสทีละคนละ โจเอลเกรเซอร์ โจเอลเกรเซอร์นี่นะครับคือคนที่ทำให้ดีลของเจดอนซันโชไม่ประสบความสำเร็จตามข่าว ผมขยายความเลยนะว่า โจเอลเกรเซอร์นะครับ เขาเป็นคนต้านเลยดีลของซานโช108ล้านปอนด์ครับ เขาเห็นว่าไง เขาเห็นว่ามันเป็นการลงทุนที่เกินจริงนั่นเองครับ ในสื่อต่างประเทศบอกไว้ประมาณนี้ว่า มันไม่น่าจะลงทุนในยุคของ สภาพเศรษฐกิจตอนนี้ที่ ไม่มีแฟนบอลเข้าสนามนะครับซึ่งผมเชื่อว่า มันเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะผมไม่ได้ว่าโจเอลเกเซอร์เนี่ยขวางแล้วไม่ได้ซานโชแล้วผิดแต่เขามองว่า แท้จริงแล้วเนี่ย Manchester United ควรซื้อซานโชในราคาที่สมเหตุสมผลกว่านี้ โดยเขาส่งเอ็ด วูดเวิร์กเนี่ย นะครับลูกน้องโจเอลอะแล้วก็แมตต์จอร์จ ฝ่ายพัฒนาองค์กรเนี่ยไปเจรจากับดอร์ทมุนด์เลยให้ลอร์ดเอสไปให้จอร์จให้แมตต์จอร์จไปสองคนนี้โจเอลเป็นบอสเป็นหัว ปรากฏว่าการเจรจาผิดเลยครับผิดมากเลยเพราะอะไรอะสิ่งที่เขาไปเจรจาเนี่ยคือเจรจาเรื่องของ ค่าเหนื่อยของซานโชแล้วก็เงินที่ต้องใช้ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาบอกตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าการที่ซานโชจะย้ายทีมได้ก็คือเสนอเงินจำนวนเท่านี้เท่านั้น108ล้านปอนด์ตามที่เราทราบ เนี่ย คือก้อนเต็มเลย ซึ่งเอ็ดวูดเวิร์กและแมตต์จอร์จที่ไปนะครับ ผิดพลาดครับ เตรียมได้ไม่ตรงรายละเอียดที่ไปเจรจา นี่คือ เนี่ย ไม่ได้เพราะนี่แหละนะครับโจเอลขวางด้วยนะว่า ในยุคของโควิดแล้วเนี่ย ซานโชเนี่ย ไม่ควรจะมีค่าตัวเกิน40ล้านปอนด์ครับ เป็นคำพูดของโจเอลเกรเซอร์ ซึ่งประเมินด้วยตัวเองนะครับพอเข้าใจเนาะว่าเขาไม่ใช่นักฟุตบอลมาก่อนอ่ะแต่เขาเป็นนักธุรกิจอ่ะ เฮ้ยนักธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยจะทำกำไรจากนักเตะคุณต้องลงทุนน้อย และได้ผลประกอบการสูงมันถึงจะมีกำไรถูกไหมครับทีนี้เนี่ย โซชา ค่อนข้างที่จะไม่ happy เลยวันนี้นะครับผมพูดมาถึงดีลของโซชาแล้วนะ โซชาไม่ happy ครับโซชาบอกว่าจริงๆแล้วนะ เราควรจะได้ซานโชตั้งนานแล้ว ควรจะได้จริงๆซานโชเนี่ยเพราะอะไรอะ เพราะว่าเรามีเงินนะครับ Manchester United มีเงินแต่การเจรจาเนี่ยที่ผิดพลาดโดยโจเอลเกเซอร์ประเมินซานโชไว้แค่40ล้านปอนด์ ในขณะที่ดอร์ทมุนด์ต้องการ108ล้านปอนด์ มันคนละเรื่องกันเลยครับฉะนั้นนี่แหละคนที่ขวางการเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชอย่างแท้จริงก็คือโจเอลเกรเซอร์นะครับ ทีนี้ไล่มาต่อ ไบรอันเกรเซอร์นะครับก็เป็นอดีตผู้บริหารนะครับ ซาพาต้าคอร์ปอเรชั่นนะครับตัวคนนี้ก็มีส่วนมีหุ้นนะครับโหรายได้เยอะนะรายได้เขาเยอะมากนะครับในปี58เนี่ยนะครับ อีกคนนึง เควินเกรเซอร์นะครับเควินเกรเซอร์นี่ก็เป็นประธานร่วมนะครับก็ แม่ ตระกูลนี้รวยหมดเลยนะครับแล้วสุดท้าย ก็เป็นเอ็ดเวิร์ดเกรเซอร์ประธานทั้งหมดเลยนะครับเขาประธานเอ็ดเวิร์ดเนี่ย เขาจ่ายเงินให้โดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะ ให้เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ 250,000 ดอลลาร์ให้กับคณะกรรมการบริหารประเทศชุดแรกอะไรนี่นะครับ และยังมอบเงินอีก 5,400 ดอลลาร์สหรัฐเพื่อ ให้ทรัมป์เนี่ยชิงตำแหน่งนะครับจากประธานาธิบดีหญิงอย่างฮิลลารีคลินตันในปี 59 ด้วยนะครับ โอ้โห เนี่ยครับที่มาที่ไป ทีนี้เนี่ย มัลคอมตั้งแต่เสียชีวิตลงไปนะครับทิ้งทรัพย์สินทิ้งอะไรมาเนี่ยตระกูลเกลเซอร์นี่ไม่เคยปล่อย Manchester United เลย แต่ผมเชื่อว่าผลประกอบการของแมนยูเนี่ยสุดยอดมากนะครับตระกูลเกลเซอร์ถึงไม่ปล่อย Manchester United ไงนะครับนี่คือที่มาที่ไปนะครับแล้วทีนี้ เรื่องของซานโชในวันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า คือโซชาพูดก็พูดนะ โซชาบอกแล้วนะครับว่าเขากำลังเปลี่ยน พูดต่อเลยนะครับ เปลี่ยนเป็น สนใจแจ็คกิลิสแล้วครับนี่คือข่าวดีของ Manchester United ด้วยนะครับโอเลกุน่าโซชานะครับหันมามองที่แจ็คกิลิสแล้วเนื่องจากดีลของซานโชเนี่ยต้องรอฤดูกาลหน้าแล้วล่ะอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมมาพูดถึงแจ็คเนาะ ในข่าวนี้นะครับแจ็คกิลิสมีค่าตัวอยู่ที่72ล้านปอนด์ครับ แอสตันวิลล่ายินยอมขายให้แมนยูในราคานี้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย72ล้านปอนด์เฮ้ยราคามันใกล้เคียงคูลิบรีอ่ะ ซึ่งคูลิบรีผมไม่พูดแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เขาเจรจากับแมนซิตี้ทีนี้ถามแหล่งข่าวที่มาของข่าวนี้ก็มาจากดอนบาลอนครับ ดอนบาลอนบอกเลยว่าแจ็คกิลิสราคา72ล้านปอนด์นะครับถือว่าเป็นดีลที่ถามว่าเซ็นได้ไหม ชิวๆสำหรับ Manchester United นะครับแต่ขอให้เซ็นจริงเถอะนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดายอตอูปาเมกาโนกันนะครับก็ถือว่าเราเห็นฟอร์มของเขาแล้วเนาะว่า ดายอตนะครับดายอตยอดเยี่ยมแค่ไหนกับกองหลังเนี่ยอายุเท่าไหร่นะดายอตเนี่ย22 ปี ดายอตอายุ22 ปีเล่นเซนเตอร์แบ็กของไลซิกละเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกละแล้วก็แข็งแกร่งมากด้วยนะครับ ตามรายงานก็คือโซชาเองเนี่ย เขาก็อยากได้ผมก็รู้นะ ว่าเขาอยากได้แต่ว่า ทำไงได้อะนะครับเพราะอะไรอะเพราะไดยอตเองเนี่ยก็มีหลายสโมสรสนใจไม่สามารถเลือกที่เดียวได้ฉะนั้นถามว่าไดยอตกับแมนยูเนี่ยถ้ายื่นเต็มจำนวนที่ผมบอกไปครับเท่าไหร่นะ50ล้านปอนด์เนี่ยจบไหมดีลนี้จบและควรต้องรีบจบด้วยนะสำหรับ Manchester United นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของดักลาสคอสตานะครับข่าวดีของ Manchester United ในวันนี้ก็คือ สโมสรยูเวนตุสนะครับลดค่าตัวของดักลาสคอสตานะครับเหลือประมาณ18ล้านปอนด์ จะจริงไหมน้อนะครับเดี๋ยวผมรอดูกันเลยนะครับทีนี้เนี่ย ดักลาสคอสตา ค่าตัวลดลงอย่างเงี้ย มันน่าเซ็นไหมอะ ในสื่อบอกไว้นะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ดักลาสคอสตาเนี่ยย้ายมานะครับด้วยค่าตัวประมาณ36ล้านปอนด์ในปี 2018 เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขากลับไปยังไงอะ กลับไป top form ได้นะ ผมว่าแมนยูเซ็นในราคา36ล้านปอนด์เนี่ย มีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับก็รอดูกันนะครับว่า Manchester United จะเซ็นสัญญากับดักลาสคอสตาได้หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีลที่ใกล้จะเปิดตัวในอีกไม่กี่วันนี้นะครับเรื่องราวของมาร์ชจูราโดนะครับมาร์ชจูราโดนะครับเยาวชนของบาร์เซโลนาตอนนี้นะครับก็เตรียมที่จะ ยังไงอะ เซ็นสัญญาฉบับใหม่นะครับก็ จริงๆแล้วบาร์เซโลนาเนี่ยเสียมาร์คจูราโดให้กับแมนยูแล้วนะ เนี่ยครับฉะนั้น คำถามสำคัญ ทำยังไงต่อนะครับมาร์คจูราโดก็รอไปเปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่นั้นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอนเดรส เปเรล่ากันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้รับข้อเสนอจากเบนฟิก้า เพื่อขอซื้อตัวแอนเดรส เปเรล่าไปร่วมทีมนะครับคือตามรายงานนะครับว่าเปเรล่าเองเนี่ยกองกลางของแมนยูตอนนี้เนี่ยคือโซชาบอกไปแล้วนะว่าจะคุณไม่ใช่ตัวจริงอ่ะ คุณต้องหาสโมสรใหม่นะครับโซชาบอกแอนเดรส เปเรล่าแล้วนะครับและนี่เป็นฤดูกาลสุดท้ายของแอนเดรส เปเรล่าจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับมันเป็นวิถีของนักฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโปรแกรมการแข่งขันนะครับของ Manchester United นะครับซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับ Manchester United นี่คือโปรแกรมแบบฉบับเต็มนะครับก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวต่างประเทศด้วยนะครับ เรื่องราวของ Manchester United นะครับโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยก็จะเริ่มต้นจากการไปเยือนเบอร์สลีย์นะครับจากนั้นก็จะเล่นในบ้านกับสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็จะเล่นกับไบรตันนะครับทีนี้โปรแกรมการแข่งขันแบบโหดๆนะครับของ Manchester United ที่ต้องเจอกับทีม Big Six เนี่ยมีช่วงไหนบ้างนะครับก็จะเล่นในบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเดือนธันวาคมวันที่12นะครับแล้วก็เล่นในบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ1พฤษภาคมนะครับแล้วก็เล่นกับเชลซีนะครับในวันที่24นะครับ24 October ก็ ตุลาคมอะไรนึกเดือนอยู่นะครับแล้วก็เล่นกับอาร์เซนอลในบ้าน เดือน ตุลาคมเหมือนกันแล้วก็เล่นกับสเปอร์นะครับในเดือนตุลาคมฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วโปรแกรมการแข่งขันของ Manchester United ในเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่โหดกว่าเขาหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของการเสริมทัพกันอีกนิดนะครับเรื่องราวของมันมีประเด็นดราม่าอยู่นะครับเดี๋ยวผมตามไปให้แล้วกันนะครับ เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของเดียโก้ ดาโลนะครับล่าสุดนะครับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสนใจที่เซ็นสัญญากับเดียโก้ ดาโลครับ และสถานการณ์ของดาโลในเวลานี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นตัวจริงของ Manchester United นะครับซึ่งดาโลเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นผู้เล่นที่ดีนะครับแล้วก็แต่ว่าบางครั้งเองเนี่ย มันก็ในสโมสรมันก็ต้องมีผู้เล่นที่ดีกว่าฉะนั้นปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับกำลังจะเซ็นสัญญากับเดียโก้ ดาโลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดักลาสคอสตากันนะครับเมื่อเอามาเปรียบเทียบกับเดวิดบรูคนะครับล่าสุดนะครับตามรายงานจาก Manchester Evening News นะครับว่าสโมสร Manchester United เองเนี่ยก็มีความสนใจเดวิดบรูคนะครับแต่สถานการณ์ที่แท้จริงนะครับโซชาเนี่ยสนใจนักเตะที่มีประสบการณ์มากกว่านั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเดวิดบรูคเนี่ย ยังไม่กำหนดค่าตัวนะครับแต่ดักลาสคอสตาเนี่ยมีค่าตัวที่ไม่เกินประมาณ40ไม่เกิน40ล้านยูโรหรือประมาณ36ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเซ็นสัญญาได้เลยกับนักเตะทีมชาติบราซิลนะครับทีนี้เนี่ยประเด็นของข่าวเนี่ยเหมือนจะบอกว่าตัวของแมนยูเนี่ยอาจจะไม่เลือกพิจารณาดักลาสคอสตา แต่อาจจะไปเลือกเดวิดบรูคแทนฉะนั้นดีลนี้นะครับรอ Official อย่างเป็นทางการดีกว่านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของกาเบรียลมากาเลสกันโอ้ประเด็นนี้นี่สุดยอดสนุกจริงๆครับเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นกับดีลของกาเบรียลมากาเลสนะครับล่าสุดนะครับ สโมสรยักษ์ใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์แมง และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สามารถยื่นข้อเสนอในดีลของกาเบรียลมากาเลสได้เฮ้ย จริงๆเนี่ยเขาต้องเปิดตัวกับอาร์เซนอลแล้วนะครับ สถานการณ์เปลี่ยนไป เนี่ยผมเชื่อว่าหนึ่งนะเงิน เชื่อผมไหม จริงๆเอาเงินจริงๆ เพราะอะไรครับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยตอนนี้จะยื่นข้อเสนอก้อนใหญ่นะครับ ให้กับมากาเลสด้วย คือมากาเลสเล่นในค่าเหนื่อยกับอาร์เซนอลสมมุตินะครับ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สมมุติ ปารีสมา 250,000 มากกว่าเดิมนะ1เท่าครึ่งอ่ะให้2เท่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นักเตะก็ไขว้เขวครับตอนนี้สถานการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถยื่นข้อเสนอในดีลของกาเบรียลมากาเลสได้เพราะกาเบรียลมากาเลสยังไม่ได้ย้ายอย่างเป็นทางการไปอยู่กับอาร์เซนอลนะครับเพียงแต่ว่า บรรดานักเตะอาร์เซนอลเนี่ยพร้อมที่จะต้อนรับเขานะครับในการดูแลที่อยู่อาศัยแล้วก็การเจรจาจากเอดูตามที่ผมนำเสนอข่าวไปดีลนี้ไม่นิ่งอีกแล้วครับโอ้โหพลิกไปพลิกมาจริงๆสำหรับดีลของกาเบรียลมากาเลสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนักเตะที่ถูกปล่อยให้ยืมตัวนะครับก็ตอนนี้เนี่ยมีการพูดถึงนะครับ ดิชอนเบอร์นาร์ดนะครับดิชอนเบอร์นาร์ดนี่เป็น นักเตะในตำแหน่งกองหลังของ Manchester United นะครับรุ่น อายุ 19 ปีนะครับก็สวมเสื้อหมายเลข 58 นะครับ เด็กคนนี้เนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็จะรักษาไว้นั่นแหละแต่ว่าการปล่อยไปยืมตัวนะครับบางทีเนี่ยสโมสรนั้นสนใจเขาอาจจะขอซื้อตัวไปนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าอนาคตของดิชอนเบอร์นาร์ดเนี่ย ได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์โคเวนทรีอะไรพวกนี้ครับ แมนยูจะขายหรือไม่นะครับก็ตามนี้นะครับรอดูกันต่อไปสำหรับเรื่องราวของอนาคตของเขานะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ อะไรนะความหวังใหม่ <laughs> งงคริสสมอลลิงอ๋อความหวังของคริสสมอลลิงนะครับก็จริงๆแล้วใจผมนะผมอยากให้คริสสมอลลิงเนี่ย ได้สโมสรเดิมอะโรม่านี่แหละนะครับแล้วก็เป็นจริงครับโรม่าพร้อมที่จะยื่นข้อเสนออีกรอบ ไม่รู้คิดอะไรยังไงนะแต่ที่แน่โรม่านี่ขายหน้าแน่ๆแหละเพราะเปิดตัวเสื้อใหม่อ่ะ มีคริสสมอลลิงอ่ะ แต่อยู่ๆจะส่งคริสสมอลลิงกลับเพราะว่าเจรจากับแมนยูไม่ได้กับเงินอีกแค่5ล้านปอนด์นะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยดูเหมือนว่าคริสสมอลลิงนะครับกลับมามีความหวังที่จะไปอยู่กับโรม่าอีกครั้งนะครับดีลเนี่ยมันพลิกไปพลิกมาจริงๆสำหรับดีลของคริสสมอลลิงนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเปรียบเทียบนะครับเซนเตอร์แบ็กกันนะครับก็เทียบฟันไดกับแม็กควายอ่ะนะครับจริงๆแล้วนะครับ ผลงานของฟันไดดีกว่า แบบตอบโจทย์เลยนะ แต่สิ่งที่แม็กควายมีดีก็มีเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ คู่หูอ่ะเป็นเรื่องที่สำคัญเลยครับผมบอก Manchester United แบบตรงๆเลยเนาะว่าถ้า Manchester United หาคู่หูของแม็กควาย ในระดับเดียวกับฟันไดได้ Manchester United ก็กองหลังนี้ก็ปึ๊กสุดยอดเหมือนกันนะครับเอาสั้นๆง่ายๆเนาะไม่ต้องไปเทียบว่าเขามีดีอะไรสองคนนี้ดีเหมือนกันหมดครับเพียงแต่ว่าองค์ประกอบที่อยู่ในทีมอ่ะ จะต้องดีด้วยเช่นกันนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ อะไรนะเรื่องราวสุดท้ายเหรอเดี๋ยวขอ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจเมดิสันกันนะครับวันนี้เจเมดิสันเองเนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ย เขามีความตั้งใจมากๆเลยนะครับที่จะพาเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยประสบความสำเร็จให้ได้นะครับแต่ท้ายสุดเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเมดิสันเนี่ยบอกแล้วครับว่าเขาทำเต็มที่แล้วนะครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเมดิสันนี่ฉายแววโดดเด่นมากนะครับแล้วฟอร์มของเลสเตอร์ซิตี้ระยะหลังอ่ะกลับ drop ลงไปนะครับตอนนี้เองเนี่ยเมดิสันเนี่ยกำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับก็จะได้รับค่าเหนื่อยประมาณ 95,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับค่าเหนื่อยของเมดิสันนะครับแต่ว่า เพดานเงินของเลสเตอร์ซิตี้สูงสุดก็คือจิมมี่วาร์ดี้นะครับได้รับมากสุดคือ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเมดิสันได้รับ 95,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็รวมโบนัสอะไรทั้งหมดไปแล้วนะครับฉะนั้นเรื่องราวการย้ายทีมของเมดิสันมาอยู่กับ Manchester United นะครับคงจะต้องเป็นเรื่องที่ยากในอนาคตต่อไปนะครับก็ตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของเวลูนี่นะครับเวลูนี่ทำอะไรนะครับเขาก็จะลงสนามแข่งขันการกุศลนะครับกับ แซมอาราไดเดวิดซีแมนอะไรพวกนี้ครับก็จะมีนักเตะเก่าๆอย่างแพทริกเอฟล่านะครับเดวิดเจมส์ยายาตูเล่เวสบาวลอบบี้คีนนะครับก็ลูนี่เนี่ยได้รับอนุญาตพิเศษเลยที่จะมาร่วมทีมในการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็รอติดตามกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผมทำข้อมูลแต่เมื่อกลางคืนจนถึงเช้าวันนี้นะครับ อัปเดตใหม่สุดละนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับข่าว Manchester United นะครับ ไม่ได้ซานโชเพราะโจเอลเกเซอร์ ผมก็บอกไปแล้วเนาะว่านี่แหละปัญหาภายในของ Manchester United กับตระกูลเกลเซอร์ แค่บางส่วนนะครับ ผมเล่าในเชิงแบบว่ามันย่อความอะนะครับ เอาแบบสรุปนะครับ แล้วก็โปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับ ชัดเจนนะไปเยือนเบอร์นลีย์นะครับ แล้วก็มีเกมเจอกับ Big Six นะครับ ก็อยู่ตามนั้นแหละนะครับ ตามภาพต้องขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็ดีลที่เซอร์ไพรส์นะครับกาเบรียล มากาเลสนะครับ แทนที่จะลงเอยกับ อาร์เซนอลตอนนี้ไม่นิ่งแล้วปารีสมาแล้วนะครับ <laughs> อาร์เซนอลแย่หน่อยนะครับ แล้วก็การเสริมทัพอย่างใครนะ จอห์นซันโชนี่ผมบอกแล้วเนาะว่า เซ็นไม่ได้ก็ไปดูคนอื่นดีกว่านะครับ จะไปเอาเดวิดบรุกจะไปเอาดักลาสคอสตาเสริมแบ็กซ้ายอย่างซานโด เอากลาง playmaker เก่งๆมาเซนเตอร์แบ็กเนี่ย โอ้โห ผมอยากให้ปิดดิวคูลิบารีแย่เลย แต่ว่าดูเหมือนว่าน่าจะลงเอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามข่าว Manchester United กันในเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02 700 800 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ